เอาละครับผมก็จะมาแนะนำเว็บเติมเพชรและสุ่มเพชรแบบคุ้มๆ นี่เลยนะครับผมเว็บ iPay มีทั้งบัตรเติมเกม สุ่มของรางวัลสุ่มเพชร Free Fire เติมเกมออนไลน์ เติมเงินมือถือ และไอเทมโค้ดเกม เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเพชร Free Fire นะ มาดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ อันดับแรกต้องมาสมัครสมาชิกก่อน สมัครผ่าน Facebook เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำนะครับ หลังจากนั้นก็เติม point เข้าเว็บ มีให้เลือกเติมผ่าน สี่ ช่องทาง True Money True Wallet Wallet Gift และพร้อมเพย์ ผมจะเลือกเติมผ่าน True Wallet นะครับและให้เราโอนเงินไปตามเบอร์ที่ปรากฏหน้าเว็บ พอโอนเสร็จแล้วก็รอหนึ่งนาที จากนั้นก็นำเลขอ้างอิงในสลิปมากรอกได้เลยนะผม กดยืนยันทำรายการ แค่นี้ point ก็จะเข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเพชร Free Fire ให้ดูนะ มากดตรงสุ่มของรางวัลเลยนะผม แล้วก็จากนั้นมากดตรงสุ่มเพชร Free Fire แล้วกรอกเลข ยู ไอ ดี ในเกมของเรา แล้วกดเข้าสู่ระบบ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากดสุ่มแล้วนะผมไป สิบ เครดิต มาดิครับว่าเราจะได้อะไรนะผมปึ๊บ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 เพชรเพชรอือหือยังไม่ได้นะครับผม รอบแรก จัดไปอีกรอบหนึ่งสิบเครดิตปึ๊บ มาดูกันนะผมว่าตอนนี้เราจะได้อะไร ขอเพชรเถอะนะ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้เฉยยัดเค หนึ่งพันห้าสิบสองเพชรนะครับผม ก็กดโอเคไปเลยนะครับ หลังจากนั้นรอแค่หนึ่งนาทีเพชรก็จะเข้ามาใน ไอ ดี ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม คุ้มจัดๆก็แนะนำเลยนะครับ เว็บ iPay ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านเว็บ iPay กันนะครับ มากดตรงเติมเงินมือถือ เลือกเครือข่าย จากนั้นกรอกเบอร์ที่เราจะเติมเงิน แล้วก็มาเลือกจำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไป แล้วมาติ๊กยืนยันตัวตน จากนั้นมากดยืนยันการเติมเงิน จากนั้นรอไม่กี่นาทีเงินก็จะเข้าเบอร์มือถือเลยนะครับ